เอา
เลยทำให้เกิดเรื่องสยองตามมาครับ เหตุการณ์ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
อร่อย
เส้นขนมจีนเป็นไงบ้าง หนึบดีเนาะ โอเคนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ มืดหน่อยนะ ไม่เห็นหน้าคนทำด้วยนะครับ ไกลไปครับ ไม่เห็น นี่ เราจะมาหั่นปลาหมึกก่อน หมึกกระดองตัวใหญ่โชว์หน่อยครับ นี่ ตัวจัมโบ้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตำแซลมอนกับหมึกกระดอง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะพามาตำซั่วปลาหมึกกระดองตัวใหญ่นะครับผม ก่อนอื่นเนาะ ขนมจีนเราจะใช้เป็นขนมจีนเส้นแห้งนะครับ มาลวกเองนะครับผม นี่ ขนมจีนเรณูนครอบแห้งนะครับ มาลวกเส้นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปตำเราก็ต้องมาลวกเส้นขนมจีนก่อน ไปรับชมวิธีขั้นตอนการลวกเส้นขนมจีนกันก่อนนะครับ ไป เราจะใช้เส้นแห้งทั้งหมด 2 ห่อนะครับผม นี่ ใช้เส้นแห้งทั้งหมด 2 ห่อนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาต้มไป วิธีการต้มก็มีอยู่ข้างถุงอยู่ครับ แต่ว่าใช้หม้อใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อ เส้นแห้ง 2 ถุง เพราะเราต้มให้แม่บ้านกินคนเดียวนะ ทำให้เพื่อนกินคนเดียว นี่ ก็จับเวลาไปประมาณ 5 นาทีนะครับผม นี่ วิธีการต้ม นำขนมจีนลงในน้ำเดือด นำขนมจีนลงในน้ำเดือด 5 นาที ไป นี่ครับ เส้นขนมจีนของเราต้มเสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นปลาหมึกก่อนนะครับ ไกลไปครับ ไม่เห็น นี่ เราจะมาหั่นปลาหมึกก่อน หมึกกระดองตัวใหญ่โชว์หน่อยครับ นี่ ตัวจัมโบ้เลยครับ ก็จะมาล้างก่อน แล้วไปตักน้ำแข็งออกมา ตอนนี้เส้นขนมจีนเราสุกแล้ว มาทุกคน ตำซั่วปลาหมึกกันครับ ใส่พริกเข้าไป แม่บ้านบอกว่าตำพริกให้ละเอียดหน่อย แม่บ้านบอก มันบอกว่าให้ใส่พริกแห้งให้ด้วย ใส่พริกแห้งด้วยนะทุกคน ใส่น้ำปลาร้ายายหน่อยลงไปทุกคน น้ำปลาร้าแซ่บยายหน่อย ใส่ผงวิเศษเข้าไปครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปทุกคน มะเขือเทศเข้าไป สามลูกพอ ส่วนมากไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก ใส่มะนาวเข้าไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ผงชูรสละลาย น้ำตาลละลาย ค่อยชิมนะ ผมว่าได้แล้วแหละ แต่ว่าแม่บ้านผมจะว่าได้เหมือนผมไหม ใส่เส้นขนมจีนที่เราลวกลงไปนะครับ นี่เนาะ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะทุกคน เนี่ย หนุบๆ เลยครับ ความจริงน่าจะใส่ปลาหมึกก่อนเนาะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง ก็ใส่ปลาหมึกกระดองนะครับ นี่ใส่ปลาหมึกกระดองเนาะ ย้อนแสงอีกแล้ว ใส่ปลาหมึกกระดองที่เราน็อกน้ำแข็งเข้าไปครับ น้ำลายแตกเลยทุกคน
โซเดียมมา 1 เดือน
เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เสร็จแล้วทุกคน ตำซั่วขนมจีนปลาหมึกกระดอง พร้อม นี่ ยังไม่ได้จัดจาน ย้อนแสง กล้องมันก็จับไม่ได้ไง เป็นไงครับลูกพี่ ผ่านไหมครับ
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
ไม่ใช่อะไรหรอก มันจะเข้าตาลูกอยู่ใต้ลม เอา
เลยทำให้เกิดเรื่องสยองตามมาครับ เหตุการณ์ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
อร่อย
เส้นขนมจีนเป็นไงบ้าง หนึบดีเนาะ โอเคนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ มืดหน่อยนะ